ทราบข่าวว่าวันนี้ทางผู้จัดการโดยลรงจะนำส่งโลงได้เตรียมของขวัญหรือว่าของจำม้วยให้กับผู้ที่มาใช้บริการยังไงบ้างครับผมครับก็วีนี้เป็นวันครบรอบ62ปีสถานงานบางครับแม่บีเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่1 2พฤษภาคม2563จัดตั้งโรงแล้วจำนำนะครับในในตอนแรกเป็นสองกระทรวงอาวไทยกรมการปกครองครับต่อมาปี46เนี่ย ก็ได้ย้ายทำการไปอยู่โดยกรมส่ง,งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับโดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการจัดก,การสถานกาฬิกาขององค์กรปกองส่วนท้องถิ่นครับโดยเรียกชื่อย่อจอต่อทแล้วก็จกต่อทอได้กําหนดวันที่12พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันที่ระลึกการก่อตั้งสถานงา,านบกานะครับปัจจุบันนี้สาธารณรัศมีจํานวน255แห่ง ซึ่งทุกแข่งก็จัดิทกรรมนในวันนี้ด้วยเช่นกันครับส่วนสถานวัางของเรานี่ก็มีจัดแจกของว่างให้ผู้ใช้บร,ริการตั้งแต่วันที่12 17, 16, สิษหาคมนะครับเกือบไว้ให้ใหประมาณ200ชุดนะับผู้ใช้บร,ริการก็เพื่อตอบแทนลูกค้าของเรานะครับที่ให้ความไว้วางใจจากนาัฐบาลเ็นบาล ครับแล้วช่วงนี้มีผู้มาใช้บริการเยอะไหมครับช่วงแรกล้ปิเทอมนะครับต่วงนี้เยอะครับเพราะว่าเป็นช่วงบริการปิดเทอมตอนวันก็มันหมุนเวียนประมาณสี่ล้านถึงห้าล้านได้ส่วนมากเป็นอะไรครับช่วงตำนนวมีสินค้าอะไรที่ว่าแปลกๆไหมครับคุณก็มีบ้างครับก็เป็นที่มาหนูก็จะมีหม้อข้าว อะไรเงี้ยครับที่เขาทำาดสายเราต้องช่วยรับผิดไปก็ก็ด้วยรือะไรอย่างทโควิดด้วยเข้าปีนี้สามตบต้องช่วยรับนีว่าัท่าวาจมาเลยดีไปแจ้งนอกนะ

จะปเ็ตัวนำครับขอป็นำมันจะมีมีองไป่นะครับอ่ายให้มันถ่ยนะเนี๋ยวนี้ก็ซุม้อ๋อไม้อยครับนี่คือเครื่องมือการเกษตร หลรุ่นหกพันหมื่นหมื่นสองหมื่นห้าแล้วแต่รุ่นเขาว่าจะองช่วงเปิดเทอมขอพวกขันนะครับเงินเงินอันนี้เป็นอีกท้องเหลืองในชุดเงิอนอันนี้เขาเป็นเครื่องท้องเหลืองแต่เขาชุกทุกเงินอันนี้เขามาทำนาไม่นานเลยครับป็นขันเงินนะครับอ่าเป็นท้องเหลืองครับแต่ว่าเขาชุกสีเ่เงิน อันนี้คือจำนำได้เหมือนกันใช่ครับอันนี้เป็นชุดเออ่เขาเรียกว่าชุดตักหลามเนาะยังไม่ลง,งกิจารทำการเกษตร<อ>ต้องหมุนเงินใหม่ตอนที่เราจะลดทำนาหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาไถเลยไถนนะาไถนาเสร็จก็าฝากไว้ก่อนเพื่อไปซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าอ,อ,อะไรอะไรเงี้ยครับ